อ่าสวัสดีครับ อันนี้พามาใส่ อ่าตัว ผ้าคลัตช์นะครับสามก้อนนะครับ ตัวนี้ก็เบิกแถมมานะครับ ของเว็บหนึ่งสองห้านะครับรหัส เค พี เอช นะครับ ที่ผมใช้ ตัวนี้นะผ้าคลัตช์เต็มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูกยาง กระแทกคลัตช์หรือลูกยางคลัตช์สามก้อนนะแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่ นะครับ ทุกวันนี้นะครับของเบิกศูนย์นะครับ ผมไปเบิกที่ศูนย์นะครับ ผมให้ แต่ก่อนนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยผมสั่งผ่านร้านอะไรนะครับ ก็คือฝากร้านอะไรเบิกนะครับ ทุกวันนี้แม่งรหัสมันกวนตีนกวนตีนผมเลย ไม่ได้สั่งเบิกแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นคลัตช์สามก้อนของเวฟหนึ่งสองห้านะครับ แล้วแกะกิ๊บล็อกตัวนี้ก่อนนะครับนี่ กิ๊บล็อก ล็อกตัวนี้นะครับ ไล่แกะก่อนเลย นี่ ปึ๊บ ระวังกระเด็นหายนะครับย้ำระวังกระเด็นหาย เผื่อใครรื้อแล้วแบบจำไม่ได้ไงว่าใส่อะไรฝั่งไหนไง นะครับ นี่ก็จะมาบอกนะครับนี่ เดี๋ยวกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็ยกยกแผ่นตัวแรกออกมา งัดออกมา งัดออกมา นี่ งัดออกมา แล้วก็จะมีแผ่นสปริงหนึ่งตัวนะครับนี่ สปริงหนึ่งตัวแล้วก็แผ่นรองอีกหนึ่งตัว นะครับแผ่นสปริงนี่ต้องคว่ำหน้ามันลงนะครับ เหมือนกับจานข้าวอ่ะจานข้าวเราก็คว่ำจานข้าวลงนะครับ เหมือนกัน นะครับ แกะออกมา แกะออกมานะครับ นี่ ต่อไปก็แกะสปริงแกะสปริงออกมา หวังว่าจะดูเข้าใจนะ เพราะว่าผมดูเองผมก็งง อ่ะแล้วก็ง้างสปริงออกมา ปึ๊บ โอ้แน่นอยู่นะเนี่ย แป๊บนึงจำมุมงัดไม่ได้ ไม่ได้รื้อนานเลย ไม่ได้ผมไม่ไม่ได้ประกอบเครื่องนานนะผมทำแต่อะไรเลยช่วงนี้นะครับให้คนอื่นลุยแทน นี่ทุกอย่างครับสามก้อนตรงนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยน นะครับ เอามา สปริงสปริงออกมาสปริงเอาตัวเดิมนะครับสปริงเอาตัวเดิม นะครับพาขับตัวนี้หมดแล้วนี่เห็นไหม แตกไปด้วยแล้วหมดบางส่วนนะครับก็ ทิ้งเข้าป่าไปใช้ไม่ได้ อืม นี่สิ่งที่เราจะมีแค่นี้ เช็คเสานะครับโยกไหม ขอดู ต่อไปทำอะไรเอาไปล้างครับ มาเดี๋ยวไปเจอกันตอนล้างเสร็จ โอเคมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ต่อไปใส่น้ำมัน โอ้ย นี่ใส่น้ำมันตามเสานะครับ แล้วก็ลูกยางคลัตช์สามก้อนใหม่ของเรานะครับ นี่ใส่เข้าไป ปึ๊บ เข้าไป ใส่เข้าไป แค่นี้ใส่น้ำมัน ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะ น้ำมันเราเยอะแล้วนะครับ โอเค รูผ้าคลัตช์ใส่เข้าไปตามเสาใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไป แล้วก็ลงไป เหมือนกันครับใส่เข้าไปตามรู นะครับมันบังคับอยู่แล้วครับใส่ไม่ถูกทางมันก็ไม่ลง มันก็เข้าล็อกไม่ได้นะครับ ไม่ต้องกลัว ว่าจะใส่ตัวนี้ผิดนะครับเสร็จแล้ว นี่ มันจะบังคับเข้าไปอยู่แล้วครับ สปริง นี่คือสปริงนะครับใส่เข้าไป ใส่ฝั่งด้านในนะฝั่งด้านในนี้นะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ แล้วก็บีบเข้าไปปั๊บ พร้อมกันทั้งสามทางเสร็จนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับต่อไป เกี่ยวสปริง เกี่ยวสปริงเข้าไปในรูเดิมนะครับตรงนี้ ปึ๊บ ซ้อมมันหน่อย อันนี้ยังไม่ลงนะ อืมนี่พอ โอ้ยหลุด ไม่ใช่ขี้เกียจประกอบนะครับผมขี้เกียจล้างอะไหล่นะครับเวลาประกอบพวกประกอบเครื่องเลยอะไรต่างๆนี่เป็นจุดที่ช้าที่สุดเลยคือล้างอะไหล่นะครับเพราะว่า ล้างอะไหล่มันต้องละเอียดหน่อยนะครับ ผมเห็นใช้เขาล้างเนี่ยนะครับล้างละเอียดยิบเลยกว่าจะล้างเสร็จแต่ละตัว ขอดูหน่อยนะครับ เผื่อมันไม่ลงนะครับ โอเคต่อไปแผ่นที่เหมือนกันสามรูนี้จะมีสองตัวนะครับเห็นไหม แต่มีตัวหนึ่งที่เป็น เป็นสันบังไว้อย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่ เอาตัวนี้ลงก่อน อืมตามด้วยแผ่นสปริง นี่แผ่นสปริงนะครับมันจะโค้งๆนะครับ คว่ำมันลงนะครับคว่ำมันลงเหมือนจานข้าวอย่างที่ผมเคยบอกนะครับแล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับคือแผ่นตัวนี้ สังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆ จะมีติ่งนะครับติ่งตามตามตามหมุดนี่เห็นไหม ไอ้ติ่งที่มันนูนๆเนี่ยหันขึ้นบนนะครับไอ้ติ่งยุบลงเนี่ยหันลงล่าง คว่ำลงด้านล่างอย่างนี้นี่ไอ้ติ่งหันหันขึ้นบน โอเคนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูเพื่อความกระชั้นชันชิดหน่อย อืม ต่อไปคลิปล็อกนะครับสังเกตดูด้านเรียบๆมันจะมีด้านเรียบด้านนูนด้านนูนหันขึ้น โอเคนะครับเวลาใส่นะครับ ใช้อะไรก็ได้ใช้เข่าได้กดทับไว้หนึ่งฝั่งนะครับ แล้วก็กดฝั่งนู้นลงปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็บีบเข้าไปนะมันจะง่ายนะครับถ้าทำคนเดียวนะหรือใช้มือกดก็ได้นะแต่มือเราไม่ค่อยมีแรงไง เนี่ยถ้าเรากดถ้าเราใช้ครีมเนี่ยข่มฝั่งกดฝั่งนู้นลงปุ๊บฝั่งนี้มันจะเงือกขึ้นอย่างนี้นะครับเราต้องกดฝั่งนี้ไปด้วย ปึ๊บ จะได้ง่าย อืมเสร็จแล้ว ปากกิ๊บล็อกหันออกด้านนอกนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ที่เป็นชุดกับที่เราย้ำเมื่อกี้แหละนะครับใส่เข้าไป ไปดูนี่ผ้าคลัตช์กับ ผ้าคลัตช์จะมีช่องว่างไม่เยอะนะครับนี่ ช่องว่างจะไม่เยอะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เอาประกอบ โอเคถ้าฝากกดไลค์ก็จะไปเยอะเดี๋ยวผมด้วยคลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมชาติสวัสดีครับ